นี้แม่โขงเอกละวาจากนครปฐมพายหนีเลยครั
ยิ่งผายยิ่งดีครับสำหรับลำนี้แม่โขงเอกนาวาครับโอ้โหตอนนี้ในร่องน้ำน้ำเงินสีแดงแป๊ดเริ่มจะฉีกหนีออกมาเรื่อยๆตามไปด้วยทีมงานของศิษย์หลวงพ่อราชาวดีว่ายังไงเที่ยวนี้รู้ตัวว่าไม่ไหวก็ค่อยๆขยับขยับตามมาภายครบเที่ยวตอนนี้แม่โขงเอกนาวาเขาขยับหนีหนีออกมาเรื่อยๆแล้วครับ
บ
เอาแล้วก็ก็แม่ของเอกนาวาล่องน้ำน้ำเงินใส่เสื้อสีแดงนี่คุยกับพี่หนุ่มพี่หนุ่มบอกว่ามาได้หลายสนามนี่ก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากจากตั้งใจมาช่วยอย่างเดียวแต่ดูแล้วไม่น่าไว้ใจสนามนี่ไม่ได้ช่วยอย่างเดียวแต่แล้วมาพอรอบลึกๆแต่ก็ถือว่ายิ่งพายยิ่งดียิ่งพายยิ่งแสงเลยพาไหลหนีเข้าเส้นชัย
การตัดสิน
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับแม่โขงเอกนาวาเป็นเรือชนะแม่โขงเอกนาวาเป็นเรือชนะครับก็คงหมดภารกิจของแม่โขงกับศิษย์หลวงพ่อห้อมไปเนาะครับ
ได้เปรียบเลยธิดาและออกจากเรานครสวรรค์ของเราทางนี้จะหนีพ้นหรือไม่พ้น
จะหนีพ้นหรือไม่พ้นเรือเก่งนครสวรรค์ในนามธิดา แม่น้ำหอมตอนนี้พายบนพายหนีทีมเรือของสิงห์ปทุมครับเลยนะครับวัดฉางปทุมธานีก็ค่อยๆขยับตามทีมงานธิดาแม่น้ำหอมในร่องน้ำแดงในเสื้อสีเหลืองมาแบบค่อยๆมองตารู้ใจกันแล้วครับพี่น้อง
เอาแล้วครับมองตารู้ใจเพราะว่าเดินทางมาไกลด้วยกันทั้งคู่ระหว่างปทุมธานีกับนครสวรรค์วันนี้ก็มาอยู่พิษณุโลกครับเดี๋ยวกลางค่ำคืนนี้ก็ได้พูดคุยกันอีกหนึ่งคืนเอาแล้วว่าพรุ่งนี้ค่อยจากกันนะครับพี่น้อง
ครับก็ถือว่าไม่มีอะไรครับเหลืออีกสองสามเที่ยวนะครับก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศทีมงานครับของธิดาแม่น้ำหอมครับจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ที่นา วัดหรือว่านาเทศบาลบางปะโขงครับพี่น้องครับติดตามชมกันได้เข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำแดงครับธิดาแม่น้ำหอมเป็นเรือชนะครับพี่น้องก็หมดภารกิจของเรือสามสิบโอเพ่นไปครับ
ครับสำหรับเรือสามสิบนั้นเราพายเสร็จในรอบแรก
ไอ้ยอดน้ำมันพยาเอาหอยตอนนี้ตำรวจไม่ขับแล้วว่าตำรวจแซงมาแล้ว ที่ว่าจะแซงพ้นหรือไม่พ้นพ้นหรือไม่พ้นครับเรือพญาพญาวชิรปราการพญาชิรปราการร่องหลังมือร่องหลังกันหนีด้วยหนีด้วยดูที่ว่าดูที่ว่าที่ว่าที่ดาของละพาที่ดาของละพาได้ชนะได้มีโอกาสผายไปมีโอกาสผายไปจะจะผายได้ไหมจะผายได้ไหมต้องถามเที่ยวนี้ให้ได้ก่อนหรือว่าจะถามได้หรือไม่ได้
ทำได้หรือไม่ได้ตอนนี้ธิดาของนภาเริ่มมีจะสู้เริ่มมีจะบูแล้วไม่จะแรงเรื่องของพญาที่ว่าชนะประการในโลนาน้ำเงินยังขยับขยโยกหนีมาแต่ไว้ใจไม่ได้เพราะยิ่งไปน้ำแดงยิ่งดีตอนนี้ในหัวคอระเบิดเถิดเทิงกันมาแล้ว
แต่อย่างนี้เกิดเป็นตำรวจไม่กลัวใครอยู่แล้วไม่กลัวใครอยู่แล้วพญาพญาอะไรหมดเลยนี่อะไรกันนี่พญาจะแซงพญาพญา พญา
มาในเกมนะ
คู่นี้มีผล ทุกคนโปรด สังเกต ด
ใครู
สาเหตุ เป็นไป
ใครเนาะ
แหม พอรอแปะบอกมีผลแล้วเฮ้ย
ใครจะชนะ รู้กันไหม
ยังครับ
มีผลอย่างไร หนอนี้ ต่างคนไล่ฟัด ละผัดกันพายมา หวังที่จะขึ้นหน้า หนอนั้น
ยังไม่รู้
น้ำเงินพายดี เลยทัน จะชนะได้ไหมนั้น รู้ไหม
ใครเนาะ
แต่แดงจะแซง หวังที่จะขึ้นหน้า ไม่รอไม่ช้า เลยนี้ ใกล้จะเข้าเส้นชัยแม่แดงพายดี โอ้มันพายอย่างนี้และใช่ใด
ได้ได้
ใครนะ
พายดีเหลือเกินพายดี แหมมันยิงพายยิงมันเนี่ย
เออมันมันปี้กันตาย
มันจริงๆนะเออมันจริงๆเสียวไส้ติ่ง
แม่แดงพายมา พายดีเหลือเกิน แต่ว่า น้ำเงินมีชัย
น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะนะครับ
กรรมการก็ตัดสินให้ร่องน้ำน้ำเงินครับพญาวชิระปราการเป็นเรือชนะครับพี่น้อง มาอีกหนึ่งคู่ครับ
ก็ของจะนิดเดียวอะเนาะอ่า
นิดเดียวครับ
ก็ถึงก็มีลิเก
มามาดูสายบีอีกหนึ่งคู่ร่องน้ำแดงจะเป็นศิษย์หลวงปู่อินน้ำ